ที่ในช่วงนี้พบคู่บุญคู่บารมีได้แก่ชาวราศีพิจิก ราศีพิจิกเป็นราศีที่ดวงชะตาเปิด ตั้งแต่สามสิบเมษาที่ผ่านมาจาก กรณีของดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายเล็งพิจิกพิจิกลุ่งดวงเปิดคู่บุญบารมีก็คือคู่ที่สนับสนุนส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นคู่รักผู้ใหญ่องค์กรหน่วยงานที่จะจ้างเราเพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ยชาวราศีพิจิกมีดาวอังคารโคจรเล็งชะตาเป็นราชาโชคร่วมกับดาวพฤหัสบดีร่วมกับดาวมฤตยูดาวสามดวงนี้เล็งชะตาของชาวราศีพิจิกและประกอบกับในเรือนแห่งความสำเร็จเรือนสุภะมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ จรเข้าเรือนสุภะดาวอาทิตย์ก็มีตำแหน่งร่วมกับดาวศุกร์เป็นราชาโชคร่วมกับดาวพุธซึ่งดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำและอยู่ในราศีกรกฎเรือนธาตุน้ำเรือนแห่งความสำเร็จเรือนแห่งความรุ่งโรจน์ของชาวราศีพิจิก จึงเป็นโอกาสจังหวะที่จะทำให้ชาวราศีพิจิกมีโอกาสเดินทางพบปะขยับขยายหรือทำนู่นนี่นั่นและประสบได้พบเจอกับคนที่จะมาเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมเป็นกำลังใจให้เราเดินหน้าและเดินต่อไปไปสู่ความสำเร็จแต่ถ้าเกิดยังไม่เจอไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปีนี้ปีมะโรงปีนาคไปไหว้พญาศรีสุโธนคราชที่นครพนมยังปู่ศรีสุโธนคราชที่คำชะโนดอุดรยังนะพญามุจลินนคราชที่วัดพระธาตุบางพวนหนองคายยังต้องไปเพราะปีนาคปีมะโรงหรือไปที่ลานเทพเจ้าอามมีพญาวิรูปักโขอธิบดีนคราชนะองค์แรกของประเทศไทยอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นมหามงคลให้เกิดสมบัติพญานาคราชให้เกิดมงคลโชคมงคลชัยบางทีคู่บุญคู่บารมีเป็นตัวตนคือบุคคลบางทีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้พบคู่บุญบารมีได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ
คู่บุญ